คำถามก็คือ ปฏิบัติการ เขาจะเอากันแค่ปิดสวิตช์พิธาเท่านั้นหรือเปล่า
ปิดสวิตช์เฉยๆหรือว่าจะปิดชีพแบบล้างเลยอะล้างบางเลยอะใช้คำนี้ได้ไหมล้างบางเลยอะ ยุบพรรคเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือเปล่า
อ่ะโอเคเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่าไม่ต้องดึงรออะไรกันมากมายนัก
ค่ะเราจะไปกันเร็ว
ผมเข้าใจว่าอารมณ์ของผู้คนไปกันที่ข่าวเดียวจริงๆนะ
พิธาเอ็นเกม
เมื่อวาน 19 กรกฎาคมถือเป็นวันเอ็นเกมสำหรับพิธา
ค่ะ
ถือเป็นวันปิดสวิตช์พิธา แต่ว่ากันว่านั่นก็แค่ดาบแรกนะมันจะมีดาบสอง
ถูกต้องมันยังไม่ได้จบนะยังไม่จบ
ดาบสองเราขอเขียนข่าวข้ามช็อตเลย
ค่ะ
เขาจะเอาถึงขั้น ยุบพรรคก้าวไกล
นี่ไง
จะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์มีพรรคการเมืองหนึ่งพรรค ระดับหัวหน้าถูกสอย2คนรวด
ยุบพรรคด้วย
และพรรคก็ถูกยุบถึง2ครั้งอยากจะดูเหมือนกันว่าชีวิตที่3ของ อนาคตใหม่ก้าวไกลจะเป็นอย่างไร
หมายถึงเจนต่อไปใช่ไหม
ใช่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 
ที่จะก้าวขึ้นมานะคะคุมพรรคนี้
ไปไล่เรียงกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทวนกันอีกสักนิดสิครับว่าดาบแรก ที่เขาเชือดพิธาเนี่ย รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะ
เห็นภาพไปแล้วชัดไปแล้วเมื่อวานนี้
อันนี้ถือเป็นธงแรกนะ
ใช่ค่ะ
คือปฏิบัติการ ฆ่ายกบ้านฆ่าล้างบ้าน ตระกูลส้มเนี่ยเขาแบ่งเป็นเฟส
อ๋อเป็นเฟสอันนี้แค่เฟสหนึ่ง
เฟสที่ 1ธงแรกหรือดาบแรกเริ่มจากการปิดสวิตช์ที่ตัวพิธาก่อนสอยพิธาก่อน
พิธา ค่ะ
เมื่อวาน 19 กรกฎาคม ส่องไปที่แนวรบ2แนวรบด้วยกันแนวรบที่1ก็คือศาลรัฐธรรมนูญตามคาดนะเมื่อวานเราเขียนข่าว
ค่ะ ข้ามช็อตไปละ
แปะติดข้างฝาไว้เลยและก็เป็นไปตามนั้นเมื่อวาน 19 กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
มีคำสั่งรับคดีพิธาถือหุ้นสื่อไว้พิจารณาและในระหว่างการพิจารณามีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ 19 กรกฎาคม 2566
อีกหนึ่งแนวรบรัฐสภาวันเดียวกัน 19 กรกฎาคมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ขั้ว 188 บวกกับสวใช้เสียงข้างมากตีความข้อบังคับรัฐสภาที่ 41 เสนอชื่อพิธาเป็นนายกครั้งที่ 2 ไม่ได้
แปลว่าอะไรแปลว่าปิดสวิตช์พิธา
ใช่แล้วไม่สามารถเป็นนายกไงในการเสนอเมื่อวานจบปิดเกม รอบนี้
ศาลรัฐธรรมนูญเชือดพิธาโดยแบ่งเป็น2ขยัก
ค่ะ
ขยักแรกเบาๆ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ใช่
ขยักที่2ชะตากรรมเดียวกันกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ใช่แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่จะถูกเพิกถอนสถานะสส
ยุบ นี่ไง
จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ทางการเมือง
10 ปีเหมือนธนาธร
โอ้
นั่นก็คือขยักที่2
ขยักสองอีกนานไหมอะพี่ดนัย
ไม่นาน
ไม่นานใช่ไหม
ไม่นาน
ไม่นานเกินรอเห็นไหมธงมันชัดขนาดนี้เลยหรือ
ไม่นาน ทางฝั่งรัฐสภาเมื่อใช้เสียงข้างมากลากกันไปอย่างนั้น จะขัดต่อหลักนิติธรรมหรือไม่อย่างไร เป็นการตีความข้อบังคับโดยมีธงทางการเมืองเป็นตัวกำหนดหรือไม่
โอ้นี่ก็ยังต้องเถียงกันนะ
ขัดต่อ หลักนิติรัฐหรือไม่วางไว้ก่อนแต่ผลที่ตามมาก็คือ พิธาถูกเสนอชื่อ เป็นนายกไม่ได้ละจบละจบละจบละ
ใช่เมื่อวานไม่ต้องมีการโหวตชื่อพิธาเลยนะเขาเตรียมเสนอชื่อพิธาแต่มันโหวตไม่ได้ไงไม่ต้องเสนอชื่อเลยจบเลย